ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโรธัมมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภะลัง สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ ปิตกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวา สัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุ อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกา พลวัฏกาวันวัฏกาสุขวัฏกาโหนตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุสเตจะสาชยสิทธิทะนังลาพังโสติงภาคยัง สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะ โหคังวุฒิจยัสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลัง อารักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถี ภาวันตุเต
สาธุ